One, two, three. สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษอีกแล้วนะครับ ก็เป็นนักศึกษาฝึกงานอีกแล้วนะครับ อยู่แถวๆนี้นะครับ <laughs> ก็เลยชวนมา ให้เพื่อนๆได้ชื่นชมนักศึกษาจากศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นน้องปีเตอร์นะครับ โอเค น้องปีเตอร์วันนี้จะมาสอนอะไรแฟนๆรายการสอนทุกสุขครับ
ครับผมก็วันนี้ก็มีแบบฝึกหัดดีๆนะครับมาฝากเพื่อนๆชาวรายการสอนทุกสุขนะครับผม
ครับ
ก็จะเป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับขั้นคู่นะครับ
ขั้นคู่
ขั้นคู่ซึ่งขั้นคู่นี้ผมจะยกตัวอย่างคู่6นะครับผมคู่ 6จะยกตัวอย่างใน
คู่ 6โอเค
G major scale นะครับผม
โอเคครับ
ฟอร์มสาย6นะครับ
สาย6โอเคครับ
ฟอร์มนี้ครับ
โอเคก็เป็น G major scale ปกตินะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้คู่ 6เนี่ยมันมีชื่อเรียกเนาะ
ใช่ครับ
จะเป็น major minor อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าก็ขอเรียกว่าคู่ 6 เฉยๆแล้วกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะเยอะเกินไปอ่ะโอเคต่อเลย
เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมเริ่มจากโน้ตตัว G นะครับที่สาย6
ครับ
โน้ต E
อันนี้คือคู่ 6 ก็นับไปตัวที่ 6 เฉยๆเลย
ใช่ครับ
G A B C D E ก็จะเจอตัว E โอเคครับ
แล้วก็ ตัว A
A
F sharp
sharp โอเคครับ
B
B
G C A D แล้วก็ตัว B
B
ตัว E แล้วก็ตัว C F sharp D G แล้วก็วนกลับมา E ครับ
โอเคก็ครบ1 octave พอดีสังเกตว่ามันก็จะเป็นคู่ 6 เลยนะครับมีเมคู่ 6 major คู่ 6 minor อะไรเงี้ยทีนี้พอเสร็จแล้วมันเอาไปฝึกยังไงได้บ้าง
อ๋อก็สามารถนำไปฝึกในเรื่องของมือขวานะครับผมก็เป็น string skipping ประมาณนี้ครับผม
โอเคอันนี้ปีเตอร์ใช้ pick เนาะใช้ pick เล่นหมดก็คือเป็นการฝึกดีดข้ามสายพอคู่
ใช่ครับ
6เนี่ยมันจะเป็นข้ามสายอยู่แล้วใช่ไหมโอเค
ใช่ครับ
อีกอันนึงก็จะเป็น
เป็น hybrid picking ครับผม
ไฮบริดก็ได้ด้วย
ก็จะเป็น pick กับนิ้วครับผม
โอเค ตัวที่เป็นคู่ 6 ปีเตอร์ใช้เป็นนิ้วกลางใช่ไหมครับ
ใช่ครับนิ้วกลางครับ
pick นิ้วกลางลักษณะนี้โอเคครับก็ถือว่าเป็นการฝึกด้วยนะครับฝึกดีดข้ามสายโดยใช้
ใช่ครับ
pick แล้วก็ใช้ hybrid picking ด้วยดีมากนะครับแบบฝึกงานนี้ปกติเราก็จะเล่นไล่สเกลเฉยๆเนาะ แต่ทีนี้ฝึกเป็นคู่ 6 ครับ อะไรอย่างเงี้ยโอเคเยี่ยม
อ่า
ทีนี้เอาไปประยุกต์ใช้ยังไงไหมหรือว่า
อ่า แล้วก็นอกจากจะไล่แนวตั้งแล้วก็อยากให้เพื่อนๆมาฝึกไล่แนวนอนบ้างนะครับผม
อืม อ๋อโอเคโอเค
ใช่ครับ แต่ผมจะยกตัวอย่างเป็นคู่สายสาย1แล้วก็สาย3นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
โอเคครับ โอเคอันนี้เนี่ยเป็นคู่6นะครับเป็นคู่6แต่ว่าเหมือนกับจะนับถอยหลังนิดนึงเนาะอันนี้ตัว root อยู่ที่สาย1ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทีเนี้ยแทนที่จะนับขึ้นไปเนี่ยเรานับกลับบ้าง
อืม
G F sharp E D C B เราก็จะได้ตัว B นะครับซึ่งเป็นคู่6เหมือนกันพอเรานับจาก B เนี่ยก็จะไปเจอ G ก็จะเป็นคู่6เหมือนกันใช่ไหมครับโอเคฉะนั้นเรามองที่สาย1เป็น
ใช่ครับ
root นะครับ แล้วเราก็ค่อยๆไล่ขึ้น เนาะ C
อ่า
D E F sharp แล้วก็ G ครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะแนวนอนบ้างเนาะตอนแรกเป็นแนวตั้งโอเคเยี่ยมครับเสร็จแล้วเอาไปประยุกต์ใช้ยังไงดี
ใช่ครับแนวนอนครับ อ่า ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในเรื่องของ Improvise แล้วก็สามารถนำไปเล่นเป็นเมโลดี้
เมโลดี้
ของเพลงต่างๆได้ด้วย
โอเคยกตัวอย่างเพลงอะไรดี
ยกตัวอย่างเพลงของ Eric Clapton แล้วครับแล้วกันครับผมเป็นของ
โอเค
Wonderful Tonight
Wonderful Tonight ปกติเขาเล่นไง three four โอเคปกติอาจจะเล่นเป็น single note อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีนี้ประยุกต์ใช้ยังไงดี
ประยุกต์ใช้โดยการนำคู่ 6 ไปใส่ในเมโลดี้ครับผม
โอเค ฮะ จากที่เจอเมโลดี้ตะกี้ โอเคเราก็เล่น
เล่นคู่ 6
คู่6เลยเป็นลักษณะไงครับ3 4อ๋อปีเตอร์ก็เอาฟอร์มตะกี้มาใส่เลย
ใช่ครับ
ตะกี้ที่เราไล่เลยเนาะ G A B C ซึ่งอยู่ในฟอร์มนั้นอยู่แล้ว
ใช่ครับ
โอเคครับถ้างั้นก็หมายความว่าเราก็เอาคู่6เนี่ยไปประยุกต์ใช้กับเพลงอื่นๆได้ไม่ว่าจะเมโลดี้อะไรก็ช่างเราก็ลองใช้คู่6จับยัดเข้าไปดูในเมโลดี้
จะได้
เยี่ยม
สีสันเพิ่มมากขึ้น
จะได้สีสันเพิ่มมันฟังดูแล้วใหญ่ขึ้นเนาะเหมาะกับการแบบเล่นคนเดียวหรือว่า2คนแจมกันที่ไม่ได้เป็น
ใช่ครับ
band ลักษณะนี้ก็จะฟังดูเพราะขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของคู่6นะครับยังไงขอบคุณน้องปีเตอร์ด้วยนะครับสำหรับคู่6ในวันนี้เอามาฝากแฟนๆรายการชาวสอนทุกสุขกันนะครับยังไงลองเอาไปฝึกคิดฝึกทำแล้วก็ซ้อมดูนะครับ
ครับ
1 2 3 4